จีนเริ่มดำเนินมาตรการสนับสนุนการจ้างงานสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยใหม่ ปักกิ่ง 29 ตุลาคมซินหัวรายงานว่ากระทรวงศึกษาธิการจีนเปิดเผยว่าประเทศได้ประกาศชุดมาตรการใหม่ในช่วงไม่นานมานี้เพื่อกระตุ้นการจ้างงานของผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัย โดยมีผลลัพธ์ที่โดดเด่นในเชิงเศรษฐกิจและสังคม กระทรวงศึกษาธิการร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆกำหนดนโยบายเฉพาะที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาภูมิภาคโครงสร้างอุตสาหกรรมและความต้องการของตลาด ซึ่งมุ่งเพิ่มโอกาสในการทำงานให้กับนักศึกษาโครงการจัดหางานออนไลน์ทั่วประเทศสำหรับองค์กรขนาดกลางและขนาดย่อมได้รับตำแหน่งงานกว่า 1.08 ล้านอัตราสำหรับผู้สำเร็จการศึกษาปี 2025 นอกจากนี้กระทรวงศึกษาธิการจัดมหกรรมจัดหางาน 112 ครั้งทั้งแบบออนไลน์และในสถานที่จริงซึ่งมีตำแหน่งงานรวมกว่า 2.6 ล้านอัตรา เครื่องมือดิจิทัลกลายเป็นส่วนสำคัญมากขึ้นกระทรวงศึกษาธิการได้พัฒนาแพลตฟอร์มบริการจัดหางานระดับชาติสำหรับนักศึกษามหาวิทยาลัยพร้อมกันนี้พัฒนาแพลตฟอร์มข้อมูลขนาดใหญ่ Big Data สำหรับอุปสงค์และอุปทานแรงงานซึ่งมีข้อมูลถึง 4.07 พันล้านรายการเพื่อช่วยจับคู่นักศึกษาเข้ากับความต้องการตลาดอย่างแม่นยำกระทรวงศึกษาธิการยังปรับปรุงระบบติดตามผลการทำงานของนักศึกษานำมินิโปรแกรมใหม่บนแพลตฟอร์มระดับชาติมาใช้ซึ่งสามารถส่งข้อมูลตำแหน่งงานเฉพาะบุคคลให้กับนักศึกษาที่ลงทะเบียนมากกว่า 10,000 คนภายใต้จำนวน 32,000 รายการ